มีเสียงกระรอกวิ่งเยอะเลยครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงกระรอกวิ่งเข้ามา ในนี้นะครับ มาแล้วครับนี่ เห็นไหมครับ ตอนนี้ ฝนตกหนักก็ ไฟติดยาก ตรงยอดไม้ตรงนี้นะครับ ที่ผมบอกว่า ครั้งก่อนนี้ผมได้เจอดวงไฟลอยขึ้นมาตรงนี้ บางคนก็บอกว่าเป็นดวงไฟกระสือนะครับ วันนั้นมันเป็นแบบ สีออกส้มๆแดงๆนะครับผม ลอยวนอยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้ก็ ไฟลุกดีจังแล้วครับผม สำรวจบริเวณรอบเต็นท์เราว่า ปลอดภัยดีไหมครับ นี่กับข้าวกับปลาผมก็ อยู่หน้าเต็นท์แบบนี้แหละครับ ตอนนี้ก็ได้มาสำรวจ บริเวณ ปากเหว ลึกไม่ลึกก็ ท่านผู้ชม ประมาณการเอาครับ เดี๋ยวผมจะพาไป เดินตรงที่ ผมเจอ กระดูกนะครับเมื่อ ตอนกลางวันนู้นนะครับ เห็นไหมครับว่า พอมืดเข้ามาปุ๊บนี่ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มนิดๆแล้วนะครับ ผมเคยเจอแสงไฟ คล้ายแสงไฟของผีกระสือนะครับ เจอดวงไฟคล้ายดวง ผีกระสือ กระดูกที่ผมเจอ นี่ครับ ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นกระดูกอะไรครับ พอดับไฟปุ๊บก็กลัวความมืดเลยครับสมมติว่าผมจะดับไฟให้ดูนะครับ เห็นไหมครับว่า เวลาเรานอนเราก็จะอยู่แบบนี้ครับมืดๆแต่มีคลิปก่อนหน้านั้นผมเคยเจอบอกว่า เหมือน แสงไฟม่วงๆนะครับลอยบริเวณ ต้นไม้นะครับที่อยู่ข้างล่างหลุมนี้หลุมลึกครับเป็นประมาณสัก100 เมตรได้ครับโผล่ขึ้นมาแบบนี้วันนั้นผม นอนบริเวณจุดนี้ครับ บริเวณที่เราจะลงไปก็ รกครับเนื่องจากว่า ไม่ได้ค่อยมีคนลงมานานนะครับ บริเวณนี้ก็ ต้องเดินแบบระวังนะครับเพราะว่า มีความชัน นะครับ เนื่องจากว่า ฝนตกนี่ก็ดินก็จะ สุยๆครับผม ตรงนี้ครับที่ผมบอกว่า ผมเจอแสงไฟที่พุ่งขึ้นมาจาก ก้นหลุมนะครับลอยประมาณ เหนือป่ายอดไม้ออกเป็นสี แดงๆส้มๆครับ หลังจากวันนั้นก็เลยมาวันนี้ก็ประมาณ 4-5 เดือนครับ ไม่ก็บริเวณจุดนี้ก็ เป็นสถานที่ซ้อมยิงปืนนะครับเนื่องจากว่า ใช้ตรงนี้เป็นผนัง ที่ยิงปืนก็เลย ปอกกระสุน กองเกลื่อนนะครับแถวนี้ ครับตอนนี้เราก็ หาฟืน มาก่อไฟครับ เสียงบรรยากาศก็ โอ้เสียงเขียด ร้องระงมไปหมดแล้วครับผม เอะใจตรงนี้ครับ คือ กระดูกครับ น่าจะเป็นกระดูก สัตว์อะไรสักอย่าง ภายในนี้ก็มีทั้งลูกปืน มีทั้งกระดูกครับ นี่ โอ้ ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นกระดูกอะไรครับ เหมือนท่อน หน้าแข้งก็ถือว่าเล็กไป นี่ครับ ปล่อยไว้อย่างนี้แล้วครับผม ก็เริ่มเย็นเข้ามาครับ แล้วก็ได้ยินเสียงเขียดร้องอยู่ใกล้ๆเต็นท์เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นผนัง มีเสียงกระรอกวิ่งเยอะเลยครับ วิ่งตามเมื่อกี้นี่ผมจะลองส่องหาไฟส่องดูนะครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงกระรอกวิ่งเข้ามาในนี้นะครับ อุ้ย มันกลายเป็นที่รกไปแล้วครับ มันเป็นบ้านของเขา มาแล้วครับ นี่ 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 เห็นไหมครับ กระรอก กระรอก เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักก็ไฟติดยาก ก็ยังไม่ได้ทำกับข้าวกับปลาแล้วครับ เพียงแต่ว่ารอให้ไฟตัวนี้ติดดีๆ นะครับ เป็นการไล่ยุงไปในตัวครับ อย่างที่ผมเคยบอกครับว่าคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ตรงบริเวณที่ผมมาเจอนะครับผม จะพาไปดูครับ ตรงยอดไม้ตรงนี้นะครับ ที่ผมบอกว่าครั้งก่อนนี้ผมได้เจอดวงไฟลอยขึ้นมาตรงนี้ บางคนก็บอกว่าเป็นดวงไฟกระสือนะครับ วันนั้นมันเป็นแบบสีออกส้มๆ แดงๆ นะครับผม ลอยวนอยู่ตรงนี้ครับ วันนี้ไม่ทราบว่าจะมีหรือเปล่านะครับ เหมือนกับถ้าลงไปตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นป่าดงดิบอยู่ในข้างล่าง น้ำก็ลึกน่ากลัวเลยนะครับ อาจจะมีพวกงูยักษ์หรืออะไรนะครับ เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้ก็เป็นที่โล่งครับ ตอนนี้ก็ไฟลุกดีจังแล้วครับผม บรรยากาศตอนนี้ก็ได้ยินแต่เสียงพวกเขียดนะครับ ร้องระงมอยู่ใกล้ๆเต็นท์ แต่ว่าเรามองไม่เห็นตัวเขานะครับ ดีตรงที่ว่ามันเป็นพื้นที่โล่งนะครับ ผมก็ได้ตอกสมอยึดไว้กับเต็นท์ได้เป็นอย่างดี วันนี้ท้องฟ้าโปร่งครับ 1 ทุ่มใกล้จะครึ่งแล้วครับ เดี๋ยวไปทำกับข้าวกับปลากันดีกว่าครับตอนนี้ เขาเรียกว่า คั่วไข่อีสานครับผม น้ำปลาร้า ใส่พริกเข้าไปครับ โอ้ แล้วก็ตามด้วยต้นหอม ครับตอนนี้ผมก็ได้กินข้าวกินปลาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็มาสำรวจบริเวณรอบๆเต็นท์ครับ พอเราเดินมาใกล้ปุ๊บมันก็หายไป สำรวจบริเวณรอบเต็นท์เราว่าปลอดภัยดีไหมครับ กับข้าวกับปลาผมก็อยู่หน้าเต็นท์แบบนี้แหละครับ ตอนนี้ก็ได้มาสำรวจบริเวณปากเหว ที่ว่าเป็นหลุมยักษ์นะครับ ลึก โอ้ย โอ้ย นี่ครับ ลึกไม่ลึกก็ท่านผู้ชมประมาณการเอาครับ เดี๋ยวผมจะพาไป เดินตรงที่ ผมเจอ กระดูกนะครับเมื่อ ตอนกลางวัน นี้ผมไม่ได้มาถาง ต้นไม้ที่บัง ผมไว้นะครับ เต็นท์ผมก็อยู่ตรงนู้นนะครับ เห็นไหมครับว่า พอมืดเข้ามาปุ๊บนี่ตอนนี้ก็2 ทุ่มนิดๆแล้วนะครับ ผมจะลงลึกเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ทราบว่าข้างล่างนี่จะมีอันตรายไหมตรงที่ ผมเคยเจอแสงไฟ คล้ายแสงไฟของผีกระสือนะครับ ลงลึกเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมเป็นหลุม ผมจะลงมาตรงบริเวณปากบ่อ ตรงนี้ครับที่ว่าผม เจอดวงไฟคล้ายดวง ผีกระสือ กระดูกที่ผมเจอ นี่ครับ ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นกระดูกอะไรครับ มีทั้งลูกปืน มีทั้งกระดูก นี่คือความเงียบสงบของ ในหลุมบ่อครับ ไฟตรงนี้คือเป็นไฟถนนนะครับผม ไฟถนน อยู่ไกลจากผมประมาณสัก กิโลครึ่งครับ เดี๋ยวกลับเต็นท์ ที่พักเราครับนู่น สูงไม่สูงครับ เดี๋ยวอันตรายนะครับผมบางทีก็ ผมไม่ได้มาท้าทายไม่ได้มาลบหลู่ เจ้าที่เจ้าทางนะครับผมเพียงแต่ว่าอยากจะทำนำเสนอ สถานที่ เหมือนเป็นแหล่งท่องเที่ยว เหมือนเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเหมือน สำหรับคนที่ ชอบสายแคมป์ แนว คนเดียวครับ ยังไงคลิปนี้ก็คงจะ ใกล้รับพักผ่อนนะครับเนื่องจากว่ากว่าผมจะมาถึงอย่างทุกคลิปที่เคยพูดก็ ร่วม1 ทุ่มครับ ตี 4ผมก็จะต้อง ย้ายออกจากจุดนี้ เพื่อไปทำงานให้ทันตอนเช้านะครับ ทุกคนมี เวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน แต่แบ่งเวลาให้เป็นครับ ทำทุกวันให้เป็นวันศุกร์ สุข ความสุขอยู่ใกล้แค่เอื้อมครับผม อุ้ย ตัวปาดตัวปาด ไปนู้นแล้ว เดี๋ยวจะทำตามก่อนครับอุ้ย มาจากไหน ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนะ ดีที่มันไม่กระโดดเข้าเต็นท์ผมครับมันมีความชื้น นี่ ตรงจบ ว้าว ว่าไง โหโห นะครับในเต็นท์เราก็ มี พวกแมลงนี่เข้ามา เนื่องจากว่ามันจะเห็นไฟ ยากแท้อย่างถึงนะครับ มนุษย์นี่กลัวความมืดนะครับ พออยู่คนเดียวปุ๊บนี่ก็พอดับไฟปุ๊บก็กลัวความมืดเลยครับสมมติว่าผมจะดับไฟให้ดูนะครับ เห็นไหมครับว่า เวลาเรานอนเราก็จะอยู่แบบนี้ครับมืดๆแต่มีเฉพาะแสงตะเกียงอยู่ด้านนอกครับ นี่เราสามารถ นั่งสมาธิ นอนหลับพักผ่อน ฟังเสียง กบเขียดธรรมชาติ ได้เป็นอย่างดีครับผม ส่วนเรื่องสัตว์เลื้อยคลานก็ไม่ต้องพูดถึงครับเนื่องจากว่า เป็นเต็นท์นะครับ ไม่สามารถเข้ามาได้ครับเป็นเต็นท์มุ้ง เปิดไฟก่อนนะครับผมเดี๋ยวมืดไปครับ